วันนี้ Frameraid จะมาสรุปมหากาพย์ A Quiet Place สาม ภาคแบบรวบรัดสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ A Quiet Place ภาคที่ หนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบ มนุษย์และสัตว์เกือบทั้งหมดของโลก ถูกฆ่าตายโดยเอเลี่ยนที่ไม่มีความสามารถในการมองเห็น แต่ทว่าพวกมันมีหูอันเฉียบแหลมที่สามารถได้ยินแม้แต่เสียงกระซิบ ครอบครัวแอปบอตประกอบไปด้วยเอเวอลีน ลี ลูกชายชื่อ มาคัสกับโบ และลูกสาวหูหนวกหนึ่งคน รีแกน วันหนึ่ง ลูกชายคนเล็ก โบ อยากได้ของเล่นชิ้นหนึ่ง แต่ลีได้เข้ามาห้าม เพราะว่าของเล่นชิ้นนี้จะก่อให้เกิดเสียงดัง แต่ภายหลัง รีแกน ก็ได้แอบเอามาให้โบ ระหว่างทางกลับบ้าน โบก็ได้เล่นกับของเล่น และทำให้เกิดเสียงดัง จึงโดนเอเลี่ยนฆ่า หนึ่งปีผ่านไป รีแกนยังคงรู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเอง และเอเวอลีนได้เข้าสู่ช่วงการตั้งครรภ์ระยะสุดท้าย ส่วนลีพยายามที่จะประดิษฐ์เครื่องช่วยฟังให้กับรีแกน และลีก็ได้พยายามสอนมาคัสให้ตกปลา วันหนึ่ง เอเวอลีนมีอาการเจ็บท้องใกล้คลอด เธอได้เผลอเหยียบตะปูและทำแก้วแตก ทำให้เอเลี่ยนแถวนั้นบุกมาที่บ้าน เธอจึงเตือนคนอื่นๆ ด้วยการเปลี่ยนไฟหน้าบ้านเป็นสีแดง เมื่อลีเห็นดังนั้น จึงบอกให้มาคัสไปจุดพลุกับดักที่ตั้งห่างจากตัวบ้านไป ลีเข้าไปในบ้าน และได้เจอกับเอเวอลินและลูกที่เพิ่งเกิดใหม่ และได้พาพวกเขาไปหลบในห้องกันเสียงชั้นใต้ดิน หลังจากนั้นลีก็ได้ออกตามหาลูกๆคนอื่น เอเวอลินเผลอหลับไป และตื่นขึ้นมาก็พบว่าน้ำกำลังท่วมห้อง และเอเลี่ยนก็อยู่ในห้องนั้นกับเธอด้วย ลีแกนและมาคัสหนีไปแอบอยู่บนที่เก็บข้าวสาลี แต่มาคัสได้พลัดตกลงไปในที่เก็บข้าว จึงทำให้เอเลี่ยนที่อยู่กับเอเวอลีนเปลี่ยนเป้ามาที่พวกเขาแทน แต่ว่าเครื่องช่วยฟังของลีแกนอยู่ดีๆ ก็ส่งคลื่นเสียงความถี่ออกมา ทำให้พวกเอเลี่ยนเจ็บปวดและหนีไป หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เจอกับลี ทันใดนั้นเอเลี่ยนก็ปรากฏตัวและทำร้ายลีจนบาดเจ็บสาหัส โดยมีพวกเด็กๆแอบดูอยู่บนหลังรถกระบะ มาคัสทนเห็นพ่อตัวเองถูกทำร้ายไม่ไหว จึงแหกปากล่อเอเลี่ยนให้มาหาตัวเอง ลีจึงเสียสละชีวิตตัวเอง แหกปากล่อให้เอเลี่ยนมาที่เขา และให้พวกเด็กๆขับรถหนีไป เด็กๆได้มาเจอกับเอเวอลีนและลูกที่เกิดใหม่ที่ห้องชั้นใต้ดิน โดยมีเอเลี่ยนตามมาติดๆ ลีแกนก็นึกขึ้นได้ว่าเสียงของเครื่องช่วยฟังสามารถทำให้เอเลี่ยนอ่อนแอ
เธอจึงเอามันไปจ่อกับไมโครโฟน เอเลี่ยนร้องออกมาด้วยเสียงอันเจ็บปวด เอเวลินจึงยิงเข้าไปที่หัวของมัน และด้วยความรู้ใหม่นี้ พวกเขาจึงเตรียมอาวุธเพื่อที่จะต่อสู้กลับ และเรื่องราวของ A Quiet Place ภาคที่หนึ่งก็ได้จบลงเท่านี้ครับ
A Quiet Place ภาคที่สอง หลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา ครอบครัวแอบบอตก็ออกเดินทางเพื่อตามหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ และได้แอบเข้าไปในรั้วแห่งหนึ่ง เอเวลินได้เผลอเหยียบกับดักที่ทำให้เกิดเสียงดัง จึงทำให้เอเลี่ยนที่อยู่รอบๆ มาหาพวกเขา
ในระหว่างที่กำลังหนี มาคัสก็ได้เผลอไปเหยียบกับดักที่จับหมีเอาไว้ และร้องด้วยความเจ็บปวด พวกเอเลี่ยนจึงพุ่งตรงไปหาเขา แต่เอเวอลีนกับลีแกนก็มาช่วยไว้ทัน และพวกเขาก็ได้หนีเข้าไปหลบในโรงหล่อเหล็ก ซึ่งเป็นสถานที่ที่พวกเขาได้เจอกับเพื่อนเก่า เอมเมตเขาได้พาครอบครัวแอบบอตลงไปที่ห้องเก็บเสียงใต้ดิน เอมเมตที่เพิ่งเสียครอบครัวไป ได้บอกกับพวกเขาว่าเขาสามารถช่วยได้แค่นี้ หลังมาคัสหายดี พวกเขาจะต้องออกไปทันใดนั้น มาคัสก็ได้ยินเสียงเพลงที่ชื่อว่า Beyond the Sea ผ่านคลื่นวิทยุ เอมเมตก็ได้บอกว่าเพลงนี้ถูกเล่นในคลื่นวิทยุมาประมาณ สี่ เดือนแล้ว ลีแกนก็เชื่อว่ามันเป็นการบอกใบ้จากผู้รอดชีวิตที่กำลังซ่อนตัวอยู่บนเกาะ และเธอยังคิดแผนได้อีกว่า ถ้าเธอสามารถไปถึงเกาะได้ เธอจะนำเครื่องช่วยฟังไปกระจายคลื่นความถี่ที่ศูนย์วิทยุบนเกาะ ผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ จะได้มีอาวุธป้องกันเอเลี่ยน กลางดึกคืนนั้น ลีแกนจึงแอบหนีออกมา และเจอเข้ากับเอเลี่ยน แต่โชคดีที่เอมเมตตามมาช่วยไว้ได้ และเขาก็ยังตกลงที่จะพาลีแกนไปที่เกาะนั้น เอเวอลินได้ออกไปตามหาเสบียงและยารักษาในตัวเมือง มาคัสได้บังเอิญเจอกับศพภรรยาของเอมเมตเขาจึงตกใจและเผลอทำของตกทำให้เอเลี่ยนที่อยู่ใกล้ๆพยายามจะเข้ามา เขาจึงพยายามพาลูกอ่อนไปหลบในช่องสูญอากาศ และเผลอล็อกประตู จึงทำให้ทั้งคู่ติดอยู่ในนั้น เอมเมตกับลีแกนมาถึงที่ท่าเรือ และถูกโจมตีโดยกลุ่มโจรเร่ร่อน เอมเมตจึงตัดสินใจทำเสียงดังเพื่อล่อให้เอเลี่ยนมาช่วยสู้ หลังจากที่จัดการกับกลุ่มโจรได้ และจัดการกับเอเลี่ยนโดยการจมน้ำ พวกเขาก็เรียนรู้ว่าจุดอ่อนอีกอย่างของเอเลี่ยนก็คือน้ำ ทั้งสองก็ได้ไปถึงที่เกาะและพบกลุ่มผู้รอดชีวิตที่ใช้ชีวิตอย่างปกติ หัวหน้ากลุ่มของที่นี่มีชื่อว่าเฮนรี่ เฮนรี่ได้บอกกับเอมเมตว่าในช่วงแรกที่รัฐบาลรู้ว่าเอเลี่ยนนั้นว่ายน้ำไม่เป็น พวกเขาก็พยายามที่จะพาผู้คนอพยพมาที่เกาะนี้ แต่ว่าการอพยพมันเกิดเสียงดังเกินไป ทำให้ดึงดูดเอเลี่ยนมาเป็นจำนวนมาก และมีเรือที่รอดมาได้เพียงสองลำเท่านั้น ตัดภาพกลับมาที่เอเวอลิน ได้กลับมาที่ห้องใต้ดิน และเข้าไปหลบในห้องสูญอากาศพร้อมกับลูกๆ ในเช้าวันต่อมาที่เกาะ เอเลี่ยนที่จมน้ำได้มาถึงที่เกาะโดยแอบอยู่ในเรืออับปางของกลุ่มโจรที่ซัดมาถึงชายฝั่ง มันได้ฆ่าผู้คนไปมากมาย รวมถึงเฮนรี่ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มของที่นั่น ลีแกนได้ไปที่สถานีวิทยุของเกาะ และกระจายคลื่นความถี่ของเครื่องช่วยฟังผ่านลำโพงของเกาะ ทำให้เอเลี่ยนอ่อนแอ และฆ่ามันด้วยแท่งเหล็ก ตัดภาพมาที่ห้องชั้นใต้ดิน มาคัสจับสัญญาณความถี่ของลีแกนได้จากวิทยุ เขาจึงเพิ่มเสียงวิทยุและใช้ปืนยิงไปที่หัวของเอเลี่ยน
ลีแกนนำเครื่องช่วยฟังติดไว้กับไมโครโฟนของวิทยุ ส่งคลื่นความถี่ไปให้กับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ เพื่อใช้ต่อสู้กับพวกเอเลี่ยนในอนาคต และเรื่องราวของภาคที่สองก็จบลงเท่านี้ครับ มาต่อกันที่ภาคจุดเริ่มต้นของดินแดนไร้เสียงกับ
A Quiet Place Day One
ซามิล่า หญิงสาวที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย อาศัยอยู่ที่ศูนย์ดูแลผู้ป่วยในชานเมืองนิวยอร์กกับแม่ของเธอที่ชื่อว่าโฟรโด วันหนึ่ง ผู้ดูแลได้ชวนเธอกับคนอื่นๆ ไปเที่ยวเล่นในตัวเมือง เพื่อไปดูโชว์หุ่นเชิด แต่ขากลับพวกเขาก็ได้เห็นกับอุกกาบาตที่กำลังพุ่งลงมาที่เมือง ไม่นานหลังจากการชน ก็มีเอเลี่ยนอาละวาดและฆ่าทุกคนที่ส่งเสียงร้อง ในช่วงความโกลาหลนี้ ซามิล่าก็ถูกคนวิ่งชนและล้มหมดสติไป เธอตื่นขึ้นมาในโรงละครหุ่นเชิด และเจอกับเฮนรี่ที่กำลังทำท่าบอกให้เธออยู่เงียบๆ และมีเสียงประกาศจากเฮลิคอปเตอร์ของรัฐบาล ที่กำลังบอกให้ประชาชนอยู่ในความเงียบ จนกว่าจะส่งเรือไปรับ หลังจากนั้นพวกเขาก็ระเบิดสะพานเข้าออกของเมืองนิวยอร์กเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเอเลี่ยนกระจายไปในเมืองอื่น เช้าวันต่อมา ซามิล่าและโฟลโดจึงออกเดินทางไปที่ท่าเรือ แต่ในระหว่างการเดินทางมีผู้คนเป็นจำนวนมาก จึงทำให้เกิดเสียงขึ้น ดึงดูดเอเลี่ยนมาที่กลุ่มฝูงชน และเกิดความโกลาหล ซามิล่าได้พลัดหลงกับโฟลโด และเข้าไปแอบในซอยแห่งหนึ่ง เอริกได้บังเอิญเจอกับโฟลโด เขาจึงเดินตามโฟลโด และได้เจอกับซามิล่า ซามิล่าพยายามบอกให้เอริกไปที่ท่าเรือเพื่อที่จะอพยพ แต่เอริกที่กำลังช็อกกับเหตุการณ์โกลาหล ก็ได้ขอซามิล่าให้เขาตามเธอไปด้วย ทั้งคู่จึงไปที่อพาร์ตเมนต์ของซามิล่าเพื่อหายาระงับความปวดจากโรคมะเร็ง แต่ก็ไม่พบ พวกเขาจึงออกตามหาต่อและได้เจอกับร้านขายยา หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไปที่ท่าเรือและเห็นว่ามีเรือกำลังเตรียมอพยพอยู่สองลำ ทั้งคู่จึงรีบมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือ แต่ว่าพวกเอเลี่ยนนั้นมีมากเกินไป ซามิล่าจึงฝากโฟโดไว้ที่เอริกและเสียสละตัวเองโดยการหยิบไม้เอาไปทุบกระจกรถที่อยู่รอบๆ เอริกจึงอุ้มโฟโดกระโดดลงไปในน้ำและว่ายไปที่เรือ เวลาผ่านไป ซามิล่าใส่หูฟังเดินฟังเพลงอย่างสบายใจอยู่บนถนนที่ว่างเปล่า เธอยิ้มและถอดหูฟังออกเพื่อให้เสียงเพลงดังไปทั่วถนน และเอเลี่ยนก็ปรากฏตัวที่ด้านหลังของเธอ
และเนื้อเรื่องของ A Quiet Place Day One ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Frameraid ขอตัวลาไปดูหนังก่อน สวัสดีครับ